ครับ รักเหมือนกันครับผม ขอดื่มน้ำสักครู่นะฮะ ก่อนจะเข้าเพลงต่อไปเนี่ย เออเราจะมีกติกากันสักหน่อยโอเคไหม ตอบเพลงกันหน่อยไหม ผมเคยมาที่นี่แล้วนะ ครั้งที่แล้วผมร้องเพลง ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหมร้องอะไรต่อ ไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะดูแลอย่างดี แต่วันนี้ไม่ได้ร้องนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบเพลงกันสักหน่อยโอเคไหมโอเคนะใครร้องได้เนี่ยพอผมพอจังหวะที่ผมร้องปุ๊บผมยื่นไมค์ไปอยากให้ทุกคนร้องโอเคไหมฮะ โอเคนะ ผมเชื่อว่าเพลงนี้เนี่ย น้องๆที่อยู่ตรงนี้ต้องร้องได้แน่เลย เพราะฉะนั้นเสียงดังๆนะ คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา คงไม่มีโอกาส เยี่ยมมากและรู้จักเพลงนี้ไหม คาใจ รู้จักไหมฮะ รู้จักไหม ส่วนใหญ่คนที่รู้จักเนี่ย ก็เป็นคนที่รู้จักพี่เจทั้งนั้นนะฮะแหมอย่าเพิ่งร้อนตัวไปเอาเป็นว่าใครรู้จักช่วยผมร้องด้วยโอเคไหมกับคาใจครับผม Yeah Ooh yeah.
บอกกับคนของเธอ
มาหาเธอ โดยรู้ดี ว่าวันนี้ต้องเจอ เธอมีคนใหม่ แต่เขาและเธอ อยู่เคียงข้างกายแต่ยังไงก็คงต้องมา ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา จึงจางกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาใค บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อนอ้อนวอนคอยเขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง อยากลำพังโดยไม่มี คนอื่น บอกคนของเธอ ให้เข้าใจ ว่าทำไมฉันจึงจงใจ มา ก็เพียงไม่นาน คงไม่ว่า ให้เวลาได้ลาสักคำ ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา ที่จางกันไป ไม่ทันพ้นหน้า จึงต้องมา บอกกับเขา ว่าให้หันไปก่อนอ้อนวอนคอยเขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง อยากลำพังโดยไม่มี คนอื่น ขอเสียงหน่อยได้ไหม บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อนอ้อนวอนคอยเขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง อยากลำพังโดยไม่มี คนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง อยากลำพังโดยไม่มีคนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง เอ่ยคำลาคำที่มันขาดใจ Can't you see me?